กลับบ้านไปหาบัดดี้กันจ้า ตอนนี้เราก็ถึงปากช่องนะคะ ว่าจะแวะซื้อน้อยหน่าสักหน่อยค่ะ เอาซื้อน้อยหน่าไปฝากที่บ้านค่ะ มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ถึงประมาณจะแถวแถวเมืองพลยังไม่ถึงบ้านเลย ตี 4:30 แล้ว น้ำมันก็จะหมดแวะเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึงค่ะ ขับมาทั้งคืนดูฝนตกแบบไปเร็วไม่ได้ ตอนนี้ก็6 โมงแล้ว สว่างที่สารคามนะคะ ยังไม่ถึงบ้านเลย กระโดดมา7 โมง จะถึงบ้านแล้ว ไปหาบัดดี้กันเถอะ เข้าบ้านกัน มาดูว่าบัดดี้จะจำเราได้ไหมนะ บัดดี้อยู่ไหนนะ บัดดี้ครับ บัดดี้ ยังไม่มีใครออกมารับเลย บัดดี้ บัดดี้ได้ยินไหม ทำไมบัดดี้ไม่ออกมาเนาะอยู่ไหน ไหนเนาะอุ้ยนั่นไงนั่นไง มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้บัดดี้มาแล้วโอ้ยน้อง น้องดีใจมากเลย แล้วก็สภาพนะคะ ฝนตก บัดดี้เล่นโคลนสภาพก็จะประมาณ โดนแม่ด่าด้วยนะเนี่ย บัดดี้เปื้อนมากเลย